ราคาสบายกระเป๋าครับ เสียง แหลมรุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นดึกดำบรรพ์แล้ว ตั้งแต่สมัยผม ตอนเป็นเด็กแล้วครับ เป็นในแบรนด์ของอบอ้อมครับ อันนี้ก็เป็นแหลม6นิ้วครับ เป็นแหลมจรวด6นิ้ว ก็จะมี สัญลักษณ์ ตรงนี้ครับ จะมีสีแดงอยู่ เป็นขั้ว ก็ แม่เหล็กก็จะหนา 20 มิลครับตัวนี้ เสียงนี้ครับ ชอบเลยครับ เสียงออกกว้างเลยครับ นี่ครับ ก็แพ็คใส่กล่องมา ก็มีประมาณนี้ครับ ก็จะเอาไปใส่ตู้ลำโพงครับ ที่ทำไว้